โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดที่ 2 กันนะครับว่าที่อาจารย์ได้ทำไปนะเป็นยังไงนะครับโอเคอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าโจทย์ต่างๆที่เป็นในชีวิตประจำวันที่อาจารย์สามารถเอานำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับในเลคเชอร์ผมเนี่ยจะเป็นแบบง่ายเนาะอาจารย์สังเกตว่าที่เราเอาเงินไปลงทุนแล้วเรามีแค่ step เดียวก็คือได้ดอกเบี้ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลองมาดูในแบบฝึกหัดที่ 2 ในข้อที่ 1 ตรงนี้ดูนะครับว่าอ่านโจทย์ก่อนนะครับโจทย์ข้อนี้คือบอกว่ามีฟาร์มเลี้ยงวัวแห่งหนึ่งนะครับพบว่าในแต่ละปีวัวในฟาร์มจะล้มตายไปจำนวน 5% นะครับอันนี้คือสิ่งที่คณิตศาสตร์เราจำเป็นจะต้องทราบว่าถ้าดอกเบี้ยเนี่ยแปลว่าเครื่องหมายเราจะเป็นบวกถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นล้มตายแบบนี้อาจารย์คิดว่าเครื่องหมายจะเป็นอย่างไรเอ่ย เครื่องหมายก็น่าจะเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับโอเคงั้นขออนุญาตเริ่มก่อนเลยอาจารย์คิดว่าเราจะเริ่มจากไหนครับอันนี้เป็นภาษาทางคณิตศาสตร์เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้กันเลยนะครับ ผมจะให้ yn แทนนะครับแทนอะไรก็ไปดูครับว่าโจทย์อยากทราบอะไรโจทย์อยากทราบจำนวนของวัวในปีที่ 10ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้ yn เนี่ยแทนจำนวนวัวในฟาร์มนะครับ สิ้นปีที่ n ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น y ห้อย0จะหมายถึงจำนวนวัวเริ่มต้นเนาะ y ห้อย1ก็จะหมายถึงจำนวนวัวในสิ้นปีที่1นะครับอันเนี้ยคิดว่าไม่ยากคิดว่าอาจารย์น่าจะเริ่มได้นะครับแต่ส่วนที่ยากก็คือการสร้างสมการมาเลยสมการในฟาร์มนี้จะเป็นอย่างไรเราค่อยๆทำนะครับ จากเลคเชอร์จากคลิปที่แล้วนะครับผมก็จะสร้างสมการโดยที่ว่าผมสนใจปีต่อปีนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของสมการผลต่างเราสามารถที่จะดูใน step ที่ติดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาแบบนี้แล้วกันเนาะเราคิดง่ายๆก่อนนะครับอาจารย์ว่า จำนวนวัวในปีหน้า จำนวนวัวในปีหน้านะครับก็คือ yn บวก1 yn บวก1จำนวนวัวในปีหน้าก็ต้องเท่ากับ อะไรครับก็ต้องเท่ากับจำนวนวัวในปีนี้ก่อน ใช่ไหมครับผมเอาวัวมาเลี้ยงปั๊บถามว่าผ่านไป1ปีจำนวนวัวปีหน้าจะเป็นยังไงมันก็ต้องเอาจำนวนเดิมตั้งไว้ก่อนนะครับทีนี้จากโจทย์บอกว่านะครับในแต่ละปีนะครับวัวเนี่ยเขาจะล้มตายไป 5% 5% เพราะฉะนั้นผมใส่ไปเลยเนาะก็จะเป็น5ส่วนร้อยถูกไหมครับ 5% ของใคร 5% ของวัว จำนวนวัวของเดิมก็คือ yn งั้นผมเอา 5% ไปคูณกับ yn ถามว่าล้มตายเครื่องหมายเราเป็นอะไรครับ เครื่องหมายเราก็ต้องเป็นลบ โอเคนะครับ ได้นะได้นะโอเคอันนี้คือ 1 ตัวเลขก่อนที่ใช้นะครับต่อไปตัวเลขเห็นไหมครับว่าเรายังมีตัวเลขอีก 2 ตัวที่ยังไม่ได้ใช้นะครับเขาบอกว่าปัจจุบันฟาร์มมีวัวอยู่ 85 ตัว อาจารย์คิดว่า 85 คือเลขของอะไรครับ ปัจจุบันฟาร์มมีวัวอยู่ 85 ตัว แล้วถามว่าอีก 10 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แปลว่าตัวนี้คือตัวเริ่มต้นใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าครั้งแรกที่ผมลงทุนไปอะผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งผมก็ไปซื้อวัวมาจำนวน 85 ตัว แปลว่าอันนี้คือตัวเริ่มต้นของเรา ถ้าอาจารย์เปรียบเทียบกับเงินฝาก มันก็จะเหมือนกับเงินต้นที่เราฝากไปตอนต้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ y 0เก็บไว้นะครับ y 0ผมเอาไว้หาค่า c เนาะ ทีนี้ประโยคต่อไปครับ 38 38 หมายถึงอะไรตัวเลขนี้นะครับเขาบอกว่าอาจารย์อ่านโจทย์ดีๆเนาะเขาบอกว่าทางฟาร์มจะหามาเพิ่มปีละ 38 ตัวเสมอ ข้อความนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่ว่าผมจะมีวัวกี่ตัวก็ตามในแต่ละปีจะเหลือกี่ตัวใช่ไหมครับ ผมจะมีเงินอยู่ 1 ก้อนเอาไว้ซื้อมาเพิ่มปีละ 38 ตัวเสมอ เพราะฉะนั้นส่วนนี้นะครับผมทำยังไงกับมันดีกับในสมการหลักครับ อาจารย์เราก็เอา 38 ไปบวกเข้าไปที่สมการ สังเกตว่า 38 ขึ้นกับใครไหมครับ ไม่ขึ้นกับจำนวนวัวในฟาร์มเนาะในฟาร์มผมจะเหลือ100ตัวเหลือ200ตัวผมไม่สนใจนะครับ ผมจะมีเงินก้อนของผม1ก้อนแน่นอนว่าจะต้องไปซื้อมา 38 ตัวทุกปีทุกปีแล้วก็ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นอันนี้ โอเคเนาะอาจารย์ยอมรับนะครับ จบละอันนี้คือสมการหลักของเรานะครับ จากนั้นไปเลยครับจากแบบฝึกหัดที่1โอ้อาจารย์ฝึกทำเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะคุ้นเคยกับการหาคำตอบของสมการที่ 1 แล้วนะครับโอเคทีนี้ข้อนี้ขอจัดรูปให้สวยงามนิดนึงก่อนเนาะก็จะกลายเป็นอะไรครับเนี่ยเป็น yn บวก 1 อันนี้ผมตัดกันนะครับ ก็จะเหลือ 5 ส่วนร้อยก็คือ 0. 0. เท่าไหร่เอ่ย 0.05 เนาะ1ลบ 0.05 ได้อะไรครับ1ลบ 0.05 ก็จะได้ 0.95 นะครับ เครื่องหมายเป็นบวกเนาะ ย้ายฝั่งมาก็จะเป็นลบ 0.95 yn แล้วก็เท่ากับ 38 เรียบร้อยนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือสมการหลักของเรานะครับ โอเค ทีนี้ผมขออนุญาตไปเพิ่มหน้าว่างก่อนนะครับ เดี๋ยวคงเขียนไม่พอเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลอกสมการเมื่อกี้มาใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้ผมมีสมการคือ yn บวก1ลบ 0.95 yn แล้วเท่ากับ 38 อาจารย์ตอบผมได้ไหมครับว่าสมการนี้คือสมการแบบไหน อาจารย์บอกชื่อไม่ได้ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยๆอาจารย์ตอบผมได้ไหมครับว่าคำตอบของสมการนี้ต้องมีกี่ส่วนเอ่ย คำตอบของสมการนี้ต้องมี 2 ส่วนนะครับ ก็จะมี yc กับ yp งั้นผมหา yc ก่อนนะครับ เราจะหา yc จากไหนนะ เราจะหาจากสมการช่วย ถูกไหมครับ สมการช่วยข้อนี้คืออะไร สมการช่วยหาจากไหนครับอาจารย์ เราหาจากด้านซ้ายมือของสมการนะครับ เพราะนั้นสมการช่วยผมคือ r ลบ 0.95 เท่ากับ 0 แก้สมการเลยครับ เราจะได้ค่า r ออกมาคือ 0.95 เพราะฉะนั้นผมได้แล้วนะครับคำตอบของเรา y ของเราก็คือ c ใช่ไหมครับ c แล้วก็ 0.95 ยกกำลัง n ข้อนี้ c มีตัวเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่า r ของเราเนี่ยมี r กำลัง 1 ได้ 1 คำตอบ เพราะฉะนั้น y ผมเป็นตัวนี้เนาะ อ้าว อย่าลืมนะครับคำตอบที่ผมได้อันนี้เรียกว่า yc จบนะครับสำหรับ yc อาจารย์เก็บไว้ก่อนเนาะ ต่อไปผมจะหา อะไรนะครับ เราจะหา yp เราจะหา yp จากไหนครับอาจารย์เราจะหาจากการสมมุตินี่ เราจะสมมุติ yp นี่ เลียนแบบใครนะครับ เลียนแบบโจทย์เนาะอาจารย์ตอบผมหน่อยครับ โจทย์ด้านขวามือของเราคือฟังก์ชันอะไรเอ่ย ผมสอนอยู่ 2 รูปนะครับ อาจารย์ก็จะมีฟังก์ชันพหุนามกับฟังก์ชันเลขชี้กำลัง ข้อนี้ 38 เป็นฟังก์ชันแบบไหนครับ คำตอบคือเป็นฟังก์ชันพหุนามใช่ไหมครับพหุนามดีกรี0ครับ รูปทั่วไปของพหุนามดีกรี0ก็คือ ถ้าเป็นดีกรี1เนาะเราก็จะเป็น an บวก b ใช่ไหมครับ อันนั้นคือถ้ามี n อยู่เป็นดีกรี1เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นดีกรี0แบบนี้เราก็สมมุติเป็น a เฉยๆพอละ ตัวเดียว อาจารย์ตามทันไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ yp ผมสมมุติเป็น a เนาะแล้วก็คอนเซปต์ผมคืออะไรครับ เราสมมุติ yp เสร็จแล้วเนี่ย เราจะให้ yp ตรงนี้เท่ากับ y ห้อย n ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะแทนลงในโจทย์ แบบฝึกหัดที่ 1 อาจารย์คล่องกันหรือยังเราจะทำเลียนแบบแบบฝึกหัดที่ 1 กันเลยนะครับแทนค่าคืนลงในโจทย์ผมขอลอกโจทย์มาก่อนนะครับ y ห้อย n บวก1ลบ 0.95 y ห้อย n เท่ากับ 38 ดูนะครับเหมือนเดิมนะครับด้านขวามือผมจะใส่ 38 เหมือนเดิมอันนี้เก็บไว้เพื่อเทียบสัมประสิทธิ์คุ้นๆไหมครับ แล้วข้อนี้เราให้ yn เท่ากับ a เพราะฉะนั้นผมใส่ไปนะครับอันนี้คือ a อันนี้ก็จะเป็นลบ 0.95 เหมือนเดิม งานยากอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์ว่าถ้าเราให้ yn คือ a แล้ว yn บวก1ล่ะครับจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ นี่อาจารย์ทันไหมครับ ถ้า yn คือ a แปลว่า yn บวก1ก็ต้องเท่ากับ จะสังเกตไหมครับว่ามันไม่มี n ให้ใส่เนาะ ตัวแปรของเราคือตัว n แต่เนื่องจากว่าข้อนี้ yn ของเราคือ a แล้ว a เนี่ยไม่มี n คูณไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้น n ไม่มีที่ให้เปลี่ยนแปลว่า yn บวก1ก็จะเท่ากับ a เหมือนเดิม ใช่ไหมครับเพราะว่านี่คือนิยามของค่าคงที่นะครับค่าคงที่คืออะไรมันจะคงที่ตลอดไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะผ่านไป1ปี2ปี3ปีมันยังคงที่อยู่นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ yn ของเราคือค่าคงที่เพราะฉะนั้นได้ a เหมือนเดิม นะครับอาจารย์เข้าใจเนาะเรียบร้อยแก้สมการหาค่า a เลยครับ1ลบ 0.95 ได้เท่าไหร่เนี่ยได้1ลบ 0.95 ก็จะได้ 0.05 a นะครับแล้วก็เท่ากับ 38 เพราะฉะนั้น a ก็จะมีค่าเป็น 38 หารด้วย 0.05 เนาะหรือว่าคูณด้วยอะไรครับอาจารย์หารด้วยตัวนี้หรือว่าคูณด้วย หรือว่าจะคูณด้วย100ส่วน5ก็ได้อันเดียวกัน ได้นะครับโอเคงั้นผมตัดนิดนึงก่อน5 2 10นะครับแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปคูณ8 2 8 2 16ทด1 2 3 6ได้มาแล้วครับ a ก็คือ760นะครับเพราะฉะนั้น ผมตอบเลยดีไหมครับ ผมได้คำตอบแล้วนะครับคำตอบผมคืออะไรผมไปเลียนแบบในแบบฝึกหัดที่1นะในเลคเชอร์ที่ผมสอนไปนะครับ y ห้อย n จะเท่ากับ 2 คำตอบบวกกันนะครับ yc บวกกับ yp yc หาเก็บไว้แล้วคืออะไรนะ yc เดี๋ยวเลื่อนเข้าไปดูข้างบนก่อนc นะครับแล้วก็คูณด้วย 0.95 ยกกำลัง n แล้วก็บวกกับ yp ซึ่ง yp เราสมมุติไว้แล้วใช่ไหมครับว่าคือมีค่าเป็น a แล้ว a หาอะไรเก็บไปละว่าคือ 760 นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อาจารย์ครับอันนี้ถามว่าเป็นคำตอบสุดท้ายของเราหรือยัง ยังใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าโจทย์ทางคณิตศาสตร์ของเรา ถ้ามีตัวเลขในโจทย์ให้มา กี่ตัวเราต้องใช้ให้ครบ สังเกตว่าตอนนี้ผมใช้ 5% ละ ผมใช้ 38 แล้ว แต่ผมยังไม่ได้ใช้เลข 85 เลยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่า 85 คืออะไรนะครับ ปัจจุบันฟาร์มมีวัวอยู่ 85 ตัว อันนี้คือตัวเริ่มต้นที่เราพิจารณานะครับ ผมไม่รู้แหละว่าปีไหนก็ตามแต่ว่าในปีนี้ในปีปัจจุบันตัวนี้เราสนใจที่เริ่มต้นที่ 85 เพราะฉะนั้นเอาเลยเนาะจากโจทย์นะครับ จากโจทย์กำหนดมาให้ว่า y 0 เท่ากับ 85 อย่าลืมนะครับตัว initial condition หรือว่าเงื่อนไขเริ่มต้น เราเอาไว้หาค่าคงที่ c เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะผมเอาไว้หาค่า c นะครับ หน้าที่ของเราก็คือแทน n ด้วย 0 ลงไป แทน n ด้วย 0 นะครับ แล้วก็แทน y 0 ด้วย 85 ลงไปในกล่องนี้ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ค่า c ออกมาเนาะใส่ไปเลย c คูณกับ 0.95 ยกกำลัง 0 บวก 760 แล้วก็เท่ากับ 85 ทันนะครับ โอเค แล้วก็ 0.95 ยกกำลัง 0 ได้ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว c ของเราจะมีค่าเป็น 85 ลบด้วย 760 ติดลบเนาะได้ลบเท่าไหร่ครับเนี่ย 10 ลบ 5 เหลือ 5 นะครับ 5 6 7 8 อันนี้เหลือ 7 นะครับ อันนี้ก็จะเหลือ 6เหลือลบ 675 ทันไหมครับ เอาละเพราะนั้นสรุปเลยเนาะผมสรุปเลยแบบนี้ครับ สรุปแล้วคำตอบของเรา yn จะมีค่าเป็นขออนุญาตนะครับ พอดีว่า c เราติดลบเนาะ c ติดลบผมขอดันไปข้างหลังนะครับ งั้นผมเอา 760 ขึ้นก่อนเป็น 760 ลบด้วย 675 นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ 0.95 ยกกำลัง n มาเรียบร้อย กลับไปที่โจทย์เลยครับ โจทย์ข้อนี้ถามอยู่ 2 คำตอบ ถามอยู่ 2 คำถามไม่ใช่ถาม 2 คำตอบเนาะ 1.1 ถามว่าอีก 10 ปีข้างหน้าฟาร์มจะมีวัวกี่ตัวงั้นใส่เลยนะครับ 1.1 มาถึง 1.1 ละ 1.1 เราจะตอบอะไรดีมา 1.1 ถามว่า y ห้อย 10 จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ โอเคนะ สมมุติว่าถ้าเกิดผมอยากใช้สูตรเนี้ยนะครับว่า วัวเนี่ยเขาจะตายประมาณปีละ 5% แล้วก็ทุกๆปีเนี่ยผมจะซื้อเพิ่มอีก 85 ตัว ถามว่าผ่านไป 10 ปีนะครับ ฟาร์มแห่งนี้จะมีวัวอยู่กี่ตัว เราก็เอา 760 ลบด้วย 675 นะครับ คูณกับ 0.95 แล้วก็ยกกำลัง 10 ได้เท่าไหร่เอ่ยพอดีว่าไม่ได้กดเครื่องคิดเลขมา ไม่เป็นไร กดตอนนี้เลยก็ได้ ดูนะครับ โอเค ผมกด 0.95 0.95 0.95 นะครับ ยกกำลัง 10 แล้วก็ไปคูณกับ 675 นะครับ โอเค เครื่องหมายเขาเป็นลบเนาะ แล้วก็ไปบวกกับ 760 อ้าวคำตอบผมได้แล้วครับ ผมได้ 355 อันนี้เอาตาม เขาเรียกว่าเอาตามเครื่องคิดเลขเขาก่อนเนาะ 355.85 อาจารย์ครับปกติถ้าอาจารย์คิดเรื่องของสิ่งมีชีวิตอย่างเงี้ยแล้วเราได้จุด8นะครับ อาจารย์จะตอบ อาจารย์จะปัดขึ้นหรือปัดลงนะ อาจารย์จะปัดขึ้นหรือปัดลงดีครับ ปกติแล้วถ้าตามปกติเนาะถ้าตามปกติเนี้ยเราไม่ว่าจะจุดอะไรก็ตามนะครับ เราก็จะปัดขึ้นเหมือนกับมันมีขาโผล่มาอีกตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะปัดขึ้นให้เขานะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับจะมีค่าประมาณ 356 ตัว เราใช้คำว่าประมาณนะครับ เพราะว่าค่าของมันเนี่ยออกมา อาจารย์สังเกตไหมครับว่าเอ้ย ถ้าเราใช้สูตรนี้เนี่ยจำนวนวัวของเราในไหนนะในฟาร์มของเราเนี่ย เอ้ยเขาเยอะขึ้นเนาะ แล้วเขาเยอะขึ้นแบบ ค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วยนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะ ต่อไป 1.2 ครับ 1.2 ถามว่าอะไร ไม่รู้ว่าอาจารย์อ่านโจทย์เข้าใจไหมอ่ะเขาถามว่าอีกหลายร้อยปีข้างหน้าฟาร์มนี้จะมีวัวประมาณกี่ตัว เป็นคำถามที่กว้างมากเนาะอาจารย์เนาะก็คือเหมือนกับว่าอีกหลายร้อยปีอ้าวแล้วอีกหลายร้อยปีนี้มันกี่ร้อยปีล่ะก็จะมีคำถามแบบนี้ใช่ไหมครับ หลายร้อยปีเป็นยังไงดีอาจารย์มีสัญลักษณ์อันหนึงไม่รู้อาจารย์เคยเห็นไหมเอ่ย ผมขอใช้เป็น infinity ได้ไหมครับ อีกหลายร้อยปีข้างหน้าก็คือผมใช้เรื่องของลิมิตของฟังก์ชันได้ไหมเอ่ยโอเคนะครับ ดูเนาะผมถามอาจารย์ครับว่าลิมิตของนี่ พูดลิมิตแล้วรู้สึก ร้อนๆหนาวๆไงก็ไม่รู้เนาะไม่อยากจะยุ่งกับลิมิตเขาเท่าไหร่นะครับอ่ะผมลอง take limit ของ yn ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ n เข้าใกล้ infinity อาจารย์คิดว่าตอบว่าอะไรดีเอ่ย อาจารย์รู้จักลิมิตไหมครับคำว่าลิมิตก็คือตอนนี้มันเหมือนกับว่า ถ้าผมให้ค่า n ของผมนะ มีค่าเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วเรื่องของลิมิตเนี่ยนะ ถ้าอาจารย์สมมุติว่าถ้าอาจารย์มี Excel อาจารย์ลองรูด Excel ดูก็ได้นะครับว่าเราลองใส่ yn ของเราเข้าไปนะครับ ใส่ n เป็น 10 ใส่ n เป็น 20 ใส่ n เป็น 30 40 50 ใส่เป็น 100 ใส่เป็น 200 ใส่เป็น 300 ดูนะครับ อาจารย์สังเกตไหมครับว่าตรงไหนที่มี n เอ่ยก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับจะมี n อยู่เนาะนะครับ ผมถามอาจารย์ดูก็ได้ครับว่าเช่นเอาสมมติถ้าผมใส่เลขเป็น1ส่วน2เนาะอาจารย์ลองคิดตามก็ได้นะครับ1ส่วน2ยกกำลัง1 1ส่วน2ยกกำลัง1ได้1ส่วน2นะครับหรือว่า 0.5 เนาะ1ส่วน2ยกกำลัง2ได้อะไรครับ อันนี้ก็จะได้1ส่วน4ก็ 0.25 ใช่ไหมครับ ถ้าลองคิดเลขดูเนาะอันนี้คือ 0.5 อันนี้ 0.25 ใช่ไหมครับ โอเค1ส่วน2ยกกำลัง3ได้อะไรครับ1ส่วน8ก็จะ 0.1 กว่าๆถูกไหมครับ โอเคนะ อย่างเงี้ย จะสังเกตว่าค่ามันเป็นยังไงเอ่ย ค่ามันน้อยลงน้อยลงถูกไหมครับ มันน้อยลงเพราะอะไรครับ มันน้อยลงเพราะว่าข้างบนเป็นเลข1เนาะ ส่วนข้างล่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ เหมือนเรามีของอยู่1ชิ้นน่ะ มีของ1ชิ้นแล้วเราต้องแบ่งใช่ไหม ถ้าเราแบ่งสมมติผมมีขนมเค้กนะ ผมแบ่งขนมเค้กให้2คนก็ได้คนละครึ่ง อ้าว ถ้าเพื่อนมาอีก4คน ผมก็ต้องแบ่งเป็น4 เห็นไหมครับจำนวนชิ้นเราก็จะน้อยลงแปลว่าค่าที่เราจะได้เนี่ยมันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ถูกไหมครับ อ่ะ งั้นคำถามผมถามว่า 0.95 ค่ามันเป็นยังไงครับ 0.95 ค่ามันน้อยกว่า 1 ถูกไหม ค่ามันน้อยกว่า 1 นะครับ แปลว่าข้างบนกับข้างล่างใครมากกว่ากัน แปลว่าข้างล่างจะมากกว่า แล้วโดนยกกำลัง n โดนยกกำลัง 2 โดนยกกำลัง 3 โดนยกกำลัง 4 ค่ามันจะน้อยลงเรื่อยๆ จนเข้าใกล้ 0 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของลิมิตนะครับ ก้อนนี้เนี่ยเขาจะมีค่าเข้าใกล้ 0 เมื่อ take n เข้าใกล้ infinity นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปข้อนี้ตอบ 760 นี่ แปลว่าอะไรครับอาจารย์แปลว่าถ้าเราทำฟาร์มเนาะทำฟาร์มวัวสักตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ทำฟาร์มวัวขอโทษเราจะลงทุนอะไรก็ตามสักอันหนึ่งสมมติว่าเป็นอย่างเนี้ยยกตัวอย่างเช่นฟาร์มวัวนะครับอาจารย์อาจจะเอาไปทำอะไรอาจารย์ชอบสัตว์ตัวไหนบ้างเช่นผมชอบจิ้งจกดีไหมผมไปทำฟาร์มจิ้งจกเลี้ยงจิ้งจกขาย หรือจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาจะทำฟาร์มกบนะครับเราก็ต้องไปศึกษาก่อนว่าโอเคสัตว์ชนิดนั้นที่เราสนใจจะเลี้ยงนะเขามีอัตราการตายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องหางบประมาณเพื่อจะซื้อเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วปรากฏว่าเราก็จะสามารถที่จะทำแล้วมันจะยั่งยืนได้สังเกตว่าถ้าเราใช้สูตรนี้นะครับเนี่ยอนาคตสุดท้ายสุดฟาร์มนี้จะมีวัวอย่างน้อยๆ760 ตัวไปตลอดอาจารย์ก็จะใช้ไปทั่วลูกทั่วหลานได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วอันนี้คือคำตอบของแบบฝึกหัดที่ 2 ข้อที่ 1 นะครับงั้นคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวติดตามในข้อที่ 2 3 4 ต่อไปนะครับ